สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL และน้อง LT
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แม่ปิ่นน้องTL และน้อง LT
หลังจากที่เรากลับมาตั้งแต่ สปป ลาว ตอนนี้เรามาฮอดโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขาใหญ่หิวนม ขาใหญ่หิวนม กินมัมๆอยู่ สวัสดีครับยัง ครับ รอก่อนเร็ว ครับผมก่อน
ครับผม
ครับผม แพงอยู่ แพงอยู่
แพงอยู่
<laughs> นอนกินนม ตอนนี้เราก็ได้กลับมาฮอดโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พาน้องTLมาสอบ มาสอบแล้วก็ปิดเทอมยาวเลยบัดนี้ ปิดเทอมยาวเลย มาสอบอยู่จักมื้อละ มื้อนี้สอบ
สอบสามมื้อ
สอบสามมื้อ มื้อนี้สอบมื้อที่แรกแม่นบ่
แม่น
เป็นอะไร โอเคบ่
โอเค
ได้อยู่บ่น้อ สอบเก่งอยู่บ่
ได้
บ่ พาน้องTLมาสอบ มาเข้าโรงเรียนสอบสามมื้อ แล้วเราก็สิได้เดินทางไป สปป ลาวอีกแล้ว
ไปบุญบ้าน
ไปบุญบ้าน ไปบุญบ้านน้องปิ่นเนาะ บุญบ้าน บุญประจำปีพี่น้อง บุญผะเหวด แล้วเราก็สิเมือบุญบ้าน เดี๋ยวเอาบรรยากาศบุญบ้านให้พี่น้องเบิ่งพร้อม ตอนนี้พาTLมาเข้าโรงเรียนซะก่อน มาสอบซะก่อน
แบมือ แบมือ
อ่ะ นั่ง นั่ง นั่งนี่
นั่งนี่
โอ้ นั่งกับพี่TL อะไร
ให้แม่อุ้ม
แม่อุ้ม มา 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 โอ้ย ขาใหญ่นี่ สมาแจะเป็นแท้เด้อนี่ ให้แม่อุ้ม ให้แม่อุ้ม อยากนอนบ่น้อนี่ แม่อยากนอนบ่น้อนี่ ขาใหญ่อยากนอนบ่ ขาใหญ่บ่ซืนบ่ฮาวเลย สงสัยอยากนอน ตาเป็นอันนี้อยากนอนบ่นี่ หึ แล้วอยากเอเอบ่ เอเอบ่ เอเอบ่ โอ้ย ขาใหญ่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องย่างชมโคกหนองนาตอนแลง หลังจากที่เรากลับมาแต่ประเทศลาว ก็ยังบ่ทันได้มีคลิปโคกหนองนาเลย ปันพี่น้องชม แม่นบ่
แม่น
แม่น ตอนนี้จักปีละอีหล่าน้อย
7 จะ 8 ปีแล้ว
7 ปี 7 ปี 7 ปีครึ่ง 7 ปีน้อยหนึ่ง
ยังบ่ฮอดเดือนมิถุนา โดน
ตอนนี้นางเอกน้อยก็ 7 ปีแล้ว 8 9 10 10 ปี อยู่กับบ่าวนิพนธ์ <laughs> น้องดีอา 7 ปี ขาใหญ่ ขาใหญ่ 2 ขวบครับ ไปบ่ไปเรียน ไปบ่ เฮ้อ สิอยู่แม่ปิ้นบ่ซะ อยู่แม่ปิ่นแพงบ่ซะ
โอ้
แพงกินมัม
เ
เบียยัง
เ
เบียแล้ว เบียแล้วก็ฟ้าวกินมาคุยกับป้ากับลุงแล้ว ป้ากับลุงบ่ได้ยินเสียงขาใหญ่เด้อค่ะ สวัสดีครับไม่ก็เร็ว ครับผม ว้ายขาดครบมันนี่ยังไงบ่แม่นมาน้อยเด้นี่ แม่นมาน้อยเด้นี่ อุ้ยบ่กัดแม่มันก็คาบตัวเนาะสวัสดีครับก่อน ครับผมก้มด้วย ครับผมก้มด้วย แพงอยู่
ดู
เอิ้นตุ๊กตาเบิ่งเอิ้นอะไรตุ๊กตา
จุดา
ตุ๊กตา เรียกพี่ปาล์มสิ
ดิบัม
PTL
E L
PTL
E L
EL
E L
TL
E L
เว้ายังบ่ฮอดปานใด TL TL โอ้ย แพงบ่ ป้า ป้าเอลทีพาป้ากับลุงย่างชมโคกหนองนาเด้อ ตาเพ็ญกำลังตกดิน ป้ากับลุงย่างชมโคกหนองนาหลังจาก เรากลับมาแต่สปปลาวบ่ บักลามาแต่ไส เอลทีมาแต่ไส มาแต่ประเทศลาว ไปหาเฒ่ามา เดี๋ยวที่เอาปิดเทอมแล้วเราก็สิได้ไปอยู่สปปลาวยาวเลย ก็สิได้ไปนอนนาได้พี่น้องวันนี้ไปอยู่นากับแม่เฒ่า เปลี่ยนบรรยากาศ ไปอยู่นาบัดนี้ โอเคปะ
เค
เอลทีอยู่ได้ปะ ฮึ ฮึจังไดเคยไปนอนนาเกี่ยวข้าวอยู่เด้ อิ่มยัง อิ่มยังมัมอะนะ โอ้ย
เนี่ย
นก ใส่หนังเบิ่งนกนะ
น้องบอกว่ายุ
ใส่ ไหนไหนนกนะ ไหนนก ให้พี่ทีเอลดูซินกอยู่ไหนนะ
ใช่เนาะ
หืม หืม อุ้มให้เอลอุ้มเนาะ
แม่อยากอุ้ม
ให้แม่อุ้ม
อยากอุ้มหน่อย
ฉันมาแจะหน่อย อยากนอนว่านี่ตานี่ นอนบ่ เฮ็ดอะไรสิได้พาป้ากับลุงชมซะนะ อยากนอนอยู่จังสิโอ้โหรุดแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จุแดง
จุกมัม
จุแดง
จุกมัมหลุดบ่
หยุด
หลุดเลย
หยุดเลย
หลุดเลย เราเก่งแล้ว หลุดเลยไปพาป้ากับลุงยางไปเบิ่งตู่ตู่ปะ ไปยางด้วยอภิพาป้ากับลุงไปดูป่าใหญ่อยู่ใส่ป่าใหญ่สีป้ากับลุงเบิ่งเด้อ ไปเดี๋ยวพาพี่น้อง ยางเบิ่งโคกหนองนาของเฮายามมื้อแลง เอาบรรยากาศทงไฮทงนามาปั่นพี่น้องชมเติมพลังแล้วแล้วบ่นี่ อาทีครับ ทีครับครับผมก่อนเร็ว ครับผมก่อน โอ้เหยียบน้ำบ่อนแม่นบ่
แม่น
แม่น แล้วเหยียบได้น้ำบ่
ติดตาม
เหยียบน้ำมาละดื้ออะไรเติมพลังอิ่มแล้วบ่
จำเอียง
เติมอิ่ม เติมพลังเรียบร้อยแล้ว ยับมาพี้ ยับมาพี้ เติมพลังเรียบร้อยแล้ว ขาใหญ่ว่า เดี๋ยวพาพี่น้องชมโคกหนองนา บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นตกดินแล้ว กำลังสิมืดยุบพี่น้อง <laughs> บ้านเฮาเอิ้นมืดยุบ แสงเบิดแล้ว แสงเบิดเรียบร้อยแล้ว อีหยัง
เด็ดมาสดๆ เลย หมากโมน้อย
หมากโมน้อย หมากอีหยัง หมากอัน มันอยู่แคมน้ำ มันบ่แม่นหมากกระดอมเด้
มันคือหมากหยัง
จักหมากหยังแล้ว ขาใหญ่กินหยังวะ ขาใหญ่กินหยัง เอลทีกินหยังครับ
นม
นม นม วิตามินซี
ดำ อี
ครับผม
ครับ
<laughs> ดื้อหน่อยเอ้ย ตอนนี้พาTLกับขาใหญ่ย่างเล่นโคกหนองนา ย่างรับ บรรยากาศยามมื้อแลง ฮะ หมากอะไร อะไร
หมาก
หมาก กินได้ปะ
กินได้
กินได้ หมากหยัง จุ๊บป้ากับลุงกัน จุ๊บป้ากับลุงกันแล้ว จุ๊บจุ๊บแล้ว โอ้โห จุ๊บเลยบ่ นั่น เสียงอะไรนะ เสียงอะไรนะ สระเฮาน้ำกะสิลดลงจักหน่อยอยู่พี่น้อง ลดลงบ่หลายปานใดนะ พื้นเก่ามันตั้งแต่หญ้านั่นล่ะขึ้นไป ขึ้นไปคูทางเทิงนั่นสิโถมเอาพี่น้อง พื้นเก่ามันสิอยู่ตัวนี้นี่ อยู่ขอบตัวนี้ น้ำมันก็ลดลงไปบ่หลายปานใด ไอ้กินไม่ได้ครับ โนโน่
น่ะ
โนโน่ บ่แม่นหมากเด่น ใบไม้ ตอนนี้เฮาอยู่เกาะกลาง อยู่เกาะกลาง ค่ะ น้องTL เอลทีย่างเล่น โอ้ ต้น เอิ้นต้นหยังก็ลูกอันนี้ แผ่บารมี หรือว่าใบหูกระโจงบ่
แม่
ไม่เอา ไม่เอาลูก รังนก
บ่มีไข่อะ
รังนก รังนก เอาไว้ให้นกมันอยู่ นกมันมาทำรังอยู่
บ่มีไข่นะ รังมันน้อย โน โน
นกบ่เหรอ
โน
เอลทีเอาไหมนกนะ
เอานก
เอานก <laughs> พาเด็กน้อยเล่นยามมื้อแลง อยู่โคกหนองนา นี่ ต้นกล้วยเฮากำลังออกหมาก กำลังออกหมาก ยามนี้ก็สิเป็นแห้งแล้งจักหน่อย ต้นไม้ก็กำลังหาแต่ยอดโป่งใหม่ เพราะว่าฤดูใบไม้แห้ง ใบไม้หล่น หาแต่
ละเอียดบ่มีกระป๋อง
พาน้องเข้ามา พาน้องเข้ามา ไม่เอา ไม่เอา โนโน่ มันจะตกนะ กลับมาโคกหนองนาก็บ่ได้ไปทางใดเลย หลังจากที่เฮาเมือประเทศลาวเมื่อกี้นี้ เมือบ้านน้องปิ่น เมือจักมื้อเที่ยว เฮาเมือเสาร์อาทิตย์เนาะลูกเนาะ เมื่อวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ ยามอาทิตย์ ยามมื้อแลง เฮาก็พากันข้ามมา วันจันทร์น้องเที่ยวไปโรงเรียน ผู้ใดเอาไปโรงเรียน กำลังอยากเว้า เว้านำจอยๆ มานะ ไปแล้วนะ แม่ปิ่นไปแล้วนะ มาเด้อ มาเด้อ อาทิตย์นี้วันศุกร์นี่เฮาก็สิได้เดินทางเมือบ้านอีกแล้วพี่น้อง เมือบ้านรอบนี้ก็สิมีเจแปน มีป้าเปิ้ล แล้วก็พ่อเจแปน ลุงแจ็คเมือพร้อม ตอนนี้บุญบ้านใกล้สิมาฮอดแล้ว วันที่ 16 พี่น้อง บุญบ้านน้องปิ่น เฮาก็สิเมือกันเบิดเลย ครอบครัวป้าเปิ้ลก็สิเมือเบิด แล้วก็ครอบครัวโคกหนองนา ขาใหญ่ก็สิเมือเบิดทุกคนเลย คือสิอบอุ่นเนาะพี่น้องว่าบ่ ครอบครัวป้าเปิ้ลก็เมือ ผู้ใดก็เมือ ทีแรกน้องปิ่นว่าสิบ่ได้เมือได้บุญบ้าน ป้าเปิ้ลก็เลยว่า มาแน่ว่าซั่นบุญบ้าน อยากให้น้องสาวเมือ อยากให้น้องเมือ ป้าเปิ้ลก็เลยว่ามาแน่ว่าซั่น ก็ทีแรกว่าน้องปิ่นว่าบ่เมือดอก เพราะว่ามันจ้อเที่ยว เที่ยวสอบพร้อม มันสิยากพี่น้อง เพื่อสิเตรียมของ เพราะว่าเฮาได้ไปเฮาก็เตรียมของไปอยู่ยาวเลยอะนะ ก็เลยทีแรกว่าสิบ่ได้เมือ ป้าเปิ้ลก็เลยบอกให้เมือแน่ว่าซั่น ทีแรกน้องปิ่นว่าบ่เมือดอก ป้าเปิ้ลละว่า เอา อยากให้เมือว่าซั่น พี่น้องผู้ใดก็เมือเบิด ฮ่วมหน้าฮ่วมตากัน ยามเป็นบุญเป็นงานจั่งซี้ ก็สิมีญาติพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำอยู่เฮือนจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยอยากให้น้องเมือ ก็เลยว่า เอ้า เมือก็เมือว่ะ ทีแรกว่าเที่ยวสอบ แล้วก็สิเก็บเฮือนเก็บซานจักสองสามมื้อจั่งสิเดินทางจั่งซี้ บัดนี้มันฮอดมื้อบุญบ้านวันที่ 16 ก็เลยได้เมือ หึ อ่ะ แม่ดูหน่อย กินอะไร แม่ดูหน่อยเร็ว กินอะไรให้ป้ากับลุงดูก่อน วิตามินซีครับ
ครับ
ครับผม เอาดีเมือหาตุ๊กตาบ่ ไปบ่หาเท้า เมือเมื่อกี้นี่ก็ค้ากันว่าซั่น เอลทีกับตุ๊กตาบ่ค่อยถืกกัน <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ต่างคนต่างยังน้อย เวลาญาติของเล่นของหยังกันก็สิตีกันว่านี่ ตุ๊กตากับตัวน้อยๆ แต่บ่ยอมคนเด้หั่นน่ะ บ่ได้ยอมเด้หั่น ตีกันกับขาใหญ่ ส่วนหลายตุ๊กตาสิลงมือก่อน แล้วขาใหญ่เฮ็ดคืนบัดนี้ ก็เลยได้ตีกัน ได้ไห้ยามใดกะ นางเอกน้อยทำอะไรคะ มื้ออื่นสอบมื้อที่สองแม่นบ่
แม่
สอบมื้อที่สอง แล้วก็วันศุกร์ก็แล้วพี่น้อง วันศุกร์ที่เอาสอบแล้ว ช่วงประมาณ 3 โมงเคิ่งบ่ลูก
3 โมงเคิ่ง
เอ้ยเนาะ 3 โมงเคิ่ง ยัดขาตั้งกล้อง เลิก 3 โมงเคิ่ง แล้วก็เฮาก็สิได้เดินทาง ฮับน้องTLแล้วก็ออกเดินทางเลย แล้วก็สิฮอดประมาณ ไปข้ามนครพนมก็สิฮอดประมาณ 3-4 ทุ่มพุ้นละฮอดบ้านพี่น้อง เพราะว่ามันใช้เวลาเนาะ ได้ขี่ย้อนกลับขึ้นกลับลง มันก็เลยไกล คันบ้านน้องปิ่นน่ะบ่ไกลเด้พี่น้อง ถ้าข้าม ตรงข้ามกับบุ้งคะ ตรงข้ามกับบุ้งคะ ข้ามไปมันเป็นขัวปากกระดิ่ง ขัวปากกระดิ่ง แล้วก็ขี่จากขัวปากกระดิ่งไปบ้านน้องปิ่นประมาณ 10 หลักนี่แหละ 10 ปลายหลักน้อยนึงนี่แหละ
แม่
ครับ โอ้ 11 12 หลักนี่แหละ อ่ะ ซ้อมไว้เป็นตากล้องให้แม่เด้อ มัน 12 13 หลักนี่แหละ อันนี้เฮาไปข้ามอยู่คำม่วน สะหวันนะเขต โอ้ย ไปข้ามอยู่อันท่าแขก ก็เลยได้ขี่รถย้อนขึ้นไปอีก ทางใช้เวลาอยู่กับประมาณ 2 ชั่วโมงปลายพุ้นละพี่น้อง เพราะว่าทางมันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ มันก็เลยใช้เวลา อ่ะ ใครจะฝากช่อง
อ่ะ โอ้
อย่า
อย่า
ลืมกดติดตาม
ติดตาม
ช่องแม่
ช่องแม่
ปิ่นด้วย
ปิ่นด้วย
นะครับ สวัสดีครับ ครับ อ่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว อุ้ย มันจะหักนะ ครับผมก่อนเร็ว เอา <laughs> ครับผมก็เอามือด้วย เอามือด้วย ครับผมก่อน
ครับผม
อ่ะ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ สวัสดีครับ ก้มด้วย
ครับ
ครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย